สวัสดีครับมาพบกับรถขุด SUNWARD นะครับ ตัวนี้ สามจุดห้า ตันสวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นครับพี่น้อง รวมแวตรวมดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเงินดาวเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทนะครับ ผ่อนได้ หก เดือนนะครับ แล้วก็มีงวด ยี่สิบเจ็ด เดือนนะครับ งวดละ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง มีลาย piping มาด้วยให้นะครับผม มีทั้งย้อนกลับแล้วก็เดินหน้านะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้สวยๆงามๆแล้วครับพี่น้องครับผม แท็กก็อยู่ที่ สามร้อย นะครับผม ตัวนี้เป็น arm swing นะครับผม สามารถที่จะขยับซ้ายขวาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายของตัว cab นะครับผม แล้วก็ ช่องว่างของตัว ระหว่างใบเกตเนี่ยถือว่ากว้างมากครับ จากใบเกตจนถึง track อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ถือว่ากว้างมาก โคลนตมไม่ติดนะครับพี่น้อง โคลนตมไม่ติดใดๆเลยนะครับ บอกพี่น้องเลยว่าโคลนตมสวยๆตรงนี้ไม่ติดนะครับ แล้วก็เป็นปีใหม่นะครับ เครื่องยนต์ KUBOTA เลยครับ ครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับผม ชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับ ตัวนี้นี่ในหนึ่งชั่วโมงนี่สามารถใช้งานได้ดีครับผม ครับ แล้วก็เข้าไปดูภายในด้วยกันนะครับผม ครับ เบาะเป็นเบาะลมนะครับ แล้วก็มีตัว safety ต่างๆ ช่วยในการทำงานของเรา นะครับผม ครับ ห้องการทำงานก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุมลายนะครับ ทั้งย้อนกลับแล้วก็สามารถที่จะใส่ประกอบกับตัว หัวเจาะสว่านได้เลยนะครับ ตัวนี้มีเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ ของตัวลาย mapping ตัวนี้นะครับผมพิเศษจริงๆนะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท วาง ดาวเริ่มต้น ผ่อนงวดละ ห้าหมื่น บาทนะครับผม สามารถส่งได้ทั้งหมด หก งวดแล้วก็ผ่อน ยี่สิบเจ็ด งวด ตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ ครับ สามคันแล้วนะครับ ที่ติดต่อเข้ามานะครับ เราไปเดินดูเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ของ KUBOTA ที่ขายในฝั่งยุโรปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบนะครับของ KUBOTA สองพันสองร้อย รอบนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ common rail นะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถ ดีเซล ที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่ช่วยไม่ว่าจะเป็น oil cooler นะครับ ที่ใช้ในการระบายระบบ ไฮดรอลิกน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดควบคุมนะครับของ รถตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น control เดินหน้าถอยหลังนะครับ ครับตัวนี้มาดูด้วยกันนะครับเรื่องของการเดินหน้าถอยหลังออกแบบมาอย่างดีนะครับชุดประกอบถือว่า มาตรฐาน ส่งออกนอกส่งออกยุโรปได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว ที่ใช้ในการควบคุมสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับป้องกันเรื่องของ แบตเตอรี่ทำให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ทำให้เวลาฟ้าลงมาเนี่ย ตัวสวิตช์จะควบคุมได้ดีครับ ครับมาดูห้องโดยสารนะครับ ครับผม ห้องโดยสารสวยงามครับพี่น้อง ครับผม ครับเดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับเดี๋ยวมาเยี่ยมชมการทำงานของรถตัวนี้คือตัวนี้จะเป็น ตัว U นะครับตัว U นี่คือเนี่ยครับเวลาหมุนเนี่ยมันจะไม่ออกนอกแท็กนะครับทำให้เวลาทำงานเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าตูดเนี่ยหรือก้นของตัว รถ มันจะไปขูดกับตัวกำแพงใดๆเลยนะครับตัวนี้ไว้ใจได้นะครับสามารถที่จะถอยเข้าไปใช้งานใน การทำขุดลอกคูคลองในถนนแคบๆเนี่ยไว้ใจได้ครับ ระยะแท็กของเราก็อยู่ที่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ถือว่า ปลอดภัยและใช้งานกับหน่วยงานต่างๆเทศบาลอบตนี่นิยมใช้ตัวนี้เลยล่ะครับ และ arm เป็น arm swing นะครับ arm ซ้ายขวาได้อย่างอิสระนะครับไม่ต้องโยกทั้ง ตัว cab นะครับตัวนี้ ทำงานได้อย่างดีครับผม ครับ แล้วก็ลายก็สามารถที่จะประกอบกับตัวหัวเจาะสว่านได้เลยนะครับไว้สำหรับเจาะ เข็ม ตอกเสาเข็มที่เป็นสว่านเนี่ยเจาะได้อย่างสบายใจครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานนะครับดูการทำงานเลยครับผม ยอดครับพี่น้อง มีอะไรติดต่อเข้ามากับชาบ้านดอนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้นี่ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับวางดาวเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทได้ส่งฟรีนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เพราะว่ารถมันยังไม่มี มีใครมาลองอย่างนี้ ต้องแล้วลองให้เห็นผล
ก็ให้
เฮ้ยรูปรอเอาอะไร